จะเป็นการทดลองสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ มีการเหนี่ยวนำไฟฟ้า เอาไปเป็นหลักการในการผลิต ระบบ จ่ายไฟฟ้าไร้สาย Wireless Power Transfer โอเคครับ ติดตามชมกัน เราจะเปิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าผ่าน เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เราเปิดแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นไหม มีกระแสไฟฟ้าเข้าไหม ไม่มีการถ่ายเทเหรอ โอ้โห เห็นอะไรไหม โอ้โห โอ้โห การโอ้แรงเกิน ตก โอ้โห สุดยอด โอ้ย โอ้ เห็นไหม สุดยอด เดี๋ยว ปิดก่อน